ทอดก็จะเอาไปทอดหมดล่ะ มีเท่าใดก็ทอดหมด แล้วก็กินบ่หมด มันเสียดายด้วย
เออ เออ
มึงขอ
พี่น้อง มื้อนี้สิทอดซี่โครงหมูด้วยนะ ซี่โครงหมูค่ะ ข้อยใส่กระเทียม กระเทียมแล้วก็อันพริกไทยป่นจ้ะ แล้วข้อยก็ใส่อันผงนัว แล้วข้อยก็ใส่ซอส ใส่อัน โอ้ ข้อยบ่ได้ใส่ผงนัว ข้อยใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำตาล ใส่อันซอสหอยจ้ะนะ ข้อยก็สิมา อันนี้คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน มื้อนี้ข้อยบ่ได้ใส่สามอย่างคือจั่งแม่ป้านะ บอกนะ ปกติสิใส่แต่น้ำปลา บัดนี้ข้อยสิลองใส่แบบว่ารสชาติแบบเอาให้มันนัวลึกนะจ้ะ แซ่บด้วยเครื่องปรุงรสทั้งหลายแหละ ใส่ซอส ใส่ซอสหอย ใส่ผงปรุงรสจ้ะ หมักไว้ ใส่กระเทียมกับพริกไทยป่นจ้ะ มื้อนี้เป็นแม่ศรีเรือน บรรยากาศดีดี อีแม่ป้าบอกว่าให้ข้อยเฮ็ดหลาย แล้วให้ข้อยเฮ็ดซ้ำนี่แหละ ข้อยก็ไปกินหลายหลาย แล้วว่าข้อยเฮ็ดหลายแล้วก็กินบ่หมดว่าซั่น ข้อยก็กินแซ่บกินนัวเด้อพี่น้อง กินนะกินก็ได้ เนี่ยจ้ะ ทอดซี่โครงหมู ข้อยสิหมักไว้ก่อน ข้อยก็บ่หมักโดนดอก ข้อยหมักไว้สักคราวหนึ่งแล้วข้อยก็สิทอดจ้ะ ใส่พริกไทยบดแล้วก็ใส่ซอสหอยจ้ะ ใส่น้ำตาลน้อยหนึ่ง เอาสูตรแซ่บสูตรนัวน่ะนะ บ่ได้เอาแบบรสธรรมชาติบ้านเฮา คือจั่งอีแม่ป้าเฮ็ด รสธรรมชาติแบบใดวะติ รสธรรมชาติคือใส่สามอย่าง ใส่น้ำปลา น้ำปลากับผงนัวซื่อๆ หันอีแม่ป้าแล้วหมักอันนี้เด้อ น้ำปลากับผงนัวส่ำนั่นล่ะจ้ะ เราใส่ ห่าลางเทื่อเราก็ใส่อันน้ำปลาแล้วก็ใส่เกลือเอาจ้ะ อันนี้ข้อยเอาแบบรสชาติถืกปาก ให้มันนัวนะพี่น้อง จ้ะ คลุกเคล้าให้มันเข้าเนื้อ เนี่ยจ้ะ แล้วก็สิไปทอดแล้วก็หมักไปแล้ว ทอดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ทอดหมูแล้วพี่น้อง ทอดซี่โครงหมู ทอดซี่โครงหมู กระเทียมพริกไทยจ้ะ หอมบ่ หอมบ่พี่น้อง หอมหวยๆ อยู่ หมักไว้แล้วก็ทอดจ้ะ ไอ้ป้าเราก็สิขาก็บ่ไหวแล้วติ ก็ไปกินข้าวแล้วติ เดี๋ยวให้มันอันนี้ก่อน โอ้ย หอมหวยๆ อยู่พี่น้อง สิสอนเรื่องอันที่เอา ครีเอเตอร์อีหยังก็สอนบ่เป็นดอกจ้า เพราะว่าบ่แม่นคนดังคนปังคือเพิ่น บ่มีสาระหยัง เฮ็ดอยู่ตามกระเยินชีวิตบ้านๆ นี่แหละ คนเฮามันก็ต้องดำเนินไปเนาะจ้ะ ดำเนินชีวิตต่อไป ถามว่าชีวิตแบบบ้านๆ เรียบง่ายว่าพอแล้วก็คือจั่งเฮ็ดอยู่ซั่นน่ะยายจ๋อ ว่าซั่น คือจั่งเห็นดิ้นเฮ็ดอันนั้นอันนี้อยู่ คนเฮามันก็ต้องเฮ็ดแน่ล่ะเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าหันใจถิ่มอยู่ซื่อๆ ไปเมื่อๆ สืบเมื่อไปจ้ะ มันก็ต้องเฮ็ดต้องทำ เพราะว่าปากก็กินเป็น แต่ว่าพูดถึงว่าให้ข้อยดิ้นข้อยหาข้อย อันนี้นะ มันหมดแฮงแล้วจ้า ข้อยว่าข้อยหมดแฮงแล้วเด้อพี่น้อง คือเพิ่นเป็นรุ่นเดียวกัน เขาเจ้าก็ยังเฮ็ดยังหาอยู่นั่นแหละจ้า ส่ำนี้ก็ได้ ส่ำข้อยนะ 50 ต้นๆ ก็บ่ได้ส่ำว่าเฒ่าเด้แม่นบ่ เขาเจ้าว่า จะมาว่าเขาว่าพอจั่งซั้นจั่งซี้ ว่าติว่านะ คือจั่งเห็นเฮ็ดทวนๆ อยู่ว่าติว่า ก็เฮ็ดเพื่อดำรง ปากก็กินเป็นเนาะค่ะเนาะ ปากก็กินเป็น ก็ต้องเฮ็ดต้องหา เฮ็ดหาไปจ้า ทำทางสืบมื้อไป แม่นบ่ เขาเจ้าว่า เฮ็ดไปกับอีแม่ป้า เขาบ่ได้เหงา ซุมื้อนี้เขาหังให้ตั้งท่าง่ายเด้พี่น้อง ให้ตั้งท่าอันเล่นเฟซบุ๊กนะ แต่ก่อนตุข่อยเฮ็ด โอ้ย จนว่าขุมตาแหล่ขุมตาดำพุ้นเด้จ้า จั่งค่อยได้ไลฟ์สดพุ้นละ 60,000 นาทีพุ้น ปุ๊บๆ ไป ซุมื้อนี้เขาแค่อันโพสต์สม่ำเสมออิหยังเขาก็เอาเครื่องมือมาให้ค่ะ แล้วแต่เรามีความสามารถเฮ็ดคลิปให้คนเบิ่งได้บ่อิหยังประมาณนั้นล่ะค่ะ คันเบิ่งมีคนเข้ามาเบิ่งหลายก็มีรายได้ไปจั่งซี้ล่ะ จะมีเนื้อหาสาระ ข้อยก็บ่มีหยังดอก เขาเจ้ามันก็มีคนเก่งความสามารถทุกคนล่ะจ้ะ บ่ว่าเจ้าของเฒ่าว่าหยังก็ศึกษาไปเนาะจ้ะเนาะ ผู้ลางคนเพิ่นจบแค่ ป.4 ป. หยังเพิ่นก็ยังตั้งจั่งอันนี้ เพิ่นเรียนรู้ เพิ่นใฝ่เรียนรู้ คือจั่งแม่เหนือนี่ ความคิดลาว โอ้ ว่าแม่นจบด็อกเตอร์มาพุ้นแหละ ก็เจียวกลับดูๆ จ้ะ หมูมันสิไหม้ ความคิดเพิ่นนี่ ข้อยน่ะบ่มีฟองทอด ทอดซี่โครงหมูจ้า มากินนำข้อยเด้อพี่น้อง ทอดซี่โครงหมู ซื้อมาเมื่อวานนี่ มาหมัก